สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ARK Survival แล้วก็นี่สองตัวเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะขี่ตัวนี้อ่าขี่เพทานดอน แล้วก็ให้เนี่ยคาโน่เดี๋ยวให้คาโน่เราเรียกกลับบ้าน แล้วเราจะ ไปเขาเรียกว่าอะไรดี เดี๋ยวเราจะไป หาเออหาที่อยู่ของเราเพราะว่าเรามีครบละเรื่องเดียวคือที่อยู่ อุ้ยทุกคนผมมาแล้ว ดูดิดูดิดูแถวนี้ดิ เนี่ยผมอุ้ยอุ้ยตรงนี้ก็สวยนะ เนี่ยมีกำแพงใช่ป่ะอุ้ย อะไรดำๆวะ อุ้ยอะไรดำๆอ๋อทาเปจาร่า ไอเนี่ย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 โอ้โหดู อันนี้มันมีกำแพงใช่ป่ะข้างหลังมีกำแพง ดีอันนี้สวย แต่ว่าขอดูก่อน แถวนี้มันน้ำตื้นป่ะ น้ำตื้นเยอะป่ะ ก็ก็ดีนะแถวนี้ก็ดีนะแต่ว่าตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยอยากได้ตรงเนี้ยเออเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวดูดิดูดิ แต่ผมลังเลว่ะผมลังเลว่าผมจะหันหน้าบ้านไปฝั่งไหนอะ ถ้าไปฝั่งนี้ เอาอันนี้คือหลังบ้านอันนี้คือหน้าบ้านเหรอ แล้วแล้วก็ให้ไดโนเสาร์ยืนตรงเนี้ยนะ หรือว่าตรงนี้หลังบ้าน ถ้าจะเอาโอ้ยเอาตรงนี้ดีกว่านี่นี่อันนี้เป็นหลังบ้าน เนี่ยอันนี้เป็นหลังบ้านอันนี้เป็นบ้าน เนี่ยเป็นบ้านเป็นบ้านหมดเลยโอเค ได้ที่ละ เลยแค่ต้องเอาตัวฟาร์มมา หรือว่าเราจะไปจับบอนโต้มาวะ หึ มันแบบจะได้แบบ เออฟาร์มเบอร์โมรี่ แต่ฟาร์มเบอร์รี่มาทำไมวะ ฮะไม่เข้าใจ มันจะฟาร์มมาทำไมหรือว่าเราต้องเรียก นี่มายึดที่ ถ้าเราไม่มีบอนโต้เราก็ต้อง เราจะทำไงถ้าในสมมุติว่า เราจะเคลียร์เนี่ยเนี่ยพวกไม้แบบเนี้ย แล้วเออใช้บอนโต้ดีกว่าไปเราไปลุยกันการจับบอนโต้กัน ลุยครับกลับบ้านครับเฮ้ยอันนี้บอนโต้เพศอะไรอะ อะไรมันอยู่นั่นวะ โคตรเห็นตรงนั้นมีอะไรอะ ใครไปอยู่วะน่ะ สวัสดีครับไม่อยู่เลยตรงนั้นวะ แล้วก็อันนี้ อุ้ยเรื่องสี่สิบห้าเองเหรออุ้ยน้อยจัง น้อยจังแต่ขอได้ปะ ขอไข่ได้ปะขอนะขอนะ โดก่อนโดโดขโมยขโมยไข่ปุ๊บไปแล้ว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 เดินมาโอ้โหบุนบุนบุนไปแล้วอย่ามายุ่ง อือหืออย่ามายุ่งกับเรา บอนโต้ไปไหนหมดวะ เดี๋ยว อยากได้แบบเวลเยอะๆอ่ะ มีปะ มีเวลเยอะๆปะ หาก็ไม่เจอไว้แถวนี้ ไหนว่าบอนโต้ มีบอนโต้ไหมนะขอหาก่อนนะอุ๊ยอันนี้สเตโกเออไม่ใช่ใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้สไปโนนี่ อุ๊ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราขโมยไข่ได้ปะถ้าเราขโมยไข่แล้วเราวิ่งอ่ะ ได้ปะ ออกมาดิมาดิขโมยไข่ขโมยไข่ดิอุ้ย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 มันเอาเราอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแป๊บนึงเออเออไปแล้วไปแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีเฮ้วิ่งหนีเฮ้วิ่งวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม ป๊าบขึ้นขึ้นขึ้นนกเอาเอาไปสิ เอาไปไปขึ้นนกสิเอาไข่กัดวะ ใครมันกัดตั้งนานอ่ะไปแล้วเออจะกัดจะกัด โอ้ เฮ้ยเอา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 มันแค้นมันแค้นมันแค้นเราขโมยไข่มันมันแค้นอุ้ยอุ้ยมันล่าว่ะ อุ้ยมันล่าว่ะมาเลย เข้ามาดิ ตามมาดิ ตามมาดิเอาไม่ตามละ โอ้โหอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอันนี้ก็สีสวยนะ แต่หาบอนโต้อะบอนโต้อยู่ไหนหมดวะจะเอาไปเคลียร์พื้นที่เนี่ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เวลสามร้อยนี่เวลโคตรเยอะมานี่มานี่เลย มานี่ จะมาไหมอือจะมาไหมฮะโอ้ยิงไม่โดนด้วย อือเอ้า ใครมาเดินผ่านผมวะ สวัสดีครับ มี อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะตัวผู้ชายอุ้ยเหมือนสีนั่นเลย มันสีอยู่บ้านเราเลยนี่ ฮะ แล้วตัวเมียมันเดินไปไหนเนี่ยมันเดินนะสีก็เหมือนกันโอ้ สีโคตรเท่ ไม่เด้น้อง ออกมานี่ดิเดินมานี่ เดินมานี่เดินมานี่อุ้ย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 มันเอาหางเหรอมันใช้หางเหรอมาดิ มาสิใช้หางเหรอโกงเหรอมาดิหา นี่ใช้หางอุ้ยอุ้ยปิ้วปิ้วปิ้วช่วยด้วยอุ้ยโอ้โหมาดิหืมหืมหืมนี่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 ยิงยิง ยิงยับยิงยิงยับยิงยับนี่เป็นไงเป็นไง มาดิ มาดิกลัวไหนอะ ฮะมาดิ มาดิเฮ้ยมันเท่าไหร่แล้ววะเท่าไหร่อ่ะอุ้ยครึ่งเดียวเองเหรอทำไมมันเยอะจังวะค่าสลบอ่ะ ค่าสลบสามหมื่นเลยอ่ะอืมสามหมื่นค่าสลบสามหมื่น ค่าค่าสลบเยอะนักหรออุ้ยอุ้ยอย่าตีลงมาดิเดี๋ยวโอ้ยมันอันตรายขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนมานี่มานี่รอมานี่รอมานี่ มานี่มานี่นี่อุ้ยทำไมเหลือครึ่งหลอดวะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเลือดเราเหลือแค่เนี้ย ขึ้นมานี่ขึ้นมาไหมจะขึ้นมาไหมจะขึ้นมาไหมอุ้ยทำไมนกมีสีรามเยอะจังนี่อืมมาดิมาดินี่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 ยิง อุ้ยอุ้ยตีใคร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 มีเท่าไหร่วะ มันเต็มนี่เนี่ยอุ้ยครึ่งเดียวเองเหรอ ยิงมันตั้งเยอะเนี่ยนี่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 หลับไหมหลับไหมจะหลับไหมจะหลับไหมจะหลับไหมนี่นี่นี่เอาเอา อุ้ยอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขวานจะยิงหัวจะยิงหัวยิงหัวนี่นี่นี่มันใช่หัวไหมเนี่ยใช่หัวไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวปิ้วไม่เอาเดี๋ยวตก นี่นี่มาสิ อุ้ยอุ้ยอย่าปิ้วเลยมันจะปิ้วนี่นี่นี่เอาเอาจะหลับจะหลับจะหลับไปไหนไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะวิ่งหนีพี่เหรอ นี่จะไปไหนเอ้า เอ้ยจะถลายลงไปดิมันอันตรายนี่ หลับขึ้นมาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่นี่นี่โดนสองนัด จะหลับไหมจะหลับไหมอุ้ย กระสุนย้อยอีกอือจะไปไหนมานี่ ไอ้ไอ้ไอ้เอาไม่หลับด้วยอือจะหลับไหมนี่ เอาหลับหลับหลับสิหลับไปสิ เอาหลับยังอุ้ยหลับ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  เออมาแล้วมาแล้วโอ้โหอุ้ยอุ้ยแมลง อุ้ยอุ้ยเอามาสิอย่ามาตีนี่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  เอาเอาล่ะ เฉาะเฉาะให้หมด เสียงเดิมอยู่ไหนวะเอามามา มาจะเอาใช่ปะ ไอ้ตายหมดตายหมดไอ้ไอ้ หมดยัง หมดแล้วนะ หมดแล้วนายมายุ่งอ่ะ อย่ามาตีบอโต้แล้วนะ โอเคได้ไปอุ้ย งั้นอ๋ออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาเบอร์รี่อยู่บ้านก่อนเดี๋ยวไปมึงนะ เดี๋ยวพี่กลับมาน้องนะ มาละเฮ้ยมาแล้วตัวใครเบอร์รี่วะ ขอสักอันดิ แล้วใครมานอนอยู่เนี่ย อ๋อ raptor เอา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  เอาอะไร อะไรอยู่เฉยๆไม่เป็นยังไงฮะ น้องครับพี่ขอ ขอเบอร์รี่ที่ใครมีเบอร์รี่เนี่ยขอสักคนดิ มีเบอร์รี่ป่ะอ้วน อันนี้ก็ไม่มีไม่น่ามีใครเบอร์รี่ป่ะเออนี่สามร้อยเอามาขอบคุณครับ เฮ้ย raptor มาแล้วถึงแล้วมา ถึงแล้วถึงแล้วมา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 ลุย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 ขั้นแรกกินสิบห้าไป กินคูณสิบห้าไปเรียบร้อยนี่มานี่นี่ซื้อซื้อซื้อพร้อมนะพร้อมนะเอาไป กินเยอะอุ้ย โอ้โหดูขนาดมีคูณสิบห้านะเนี่ยหืม ทำไมมันอ๋อเอ้ยเพิ่มทีละทีละทีละเท่าไหร่วะเนี่ย ทีละหนึ่งปะ ไม่แน่ใจหนึ่งอุ้ยอุ้ยเร็วเร็วเร็ว อุ้ยทีเล็กสีขาว อุ้ยมันเอาจริงอะน่ะ มันจะมาทางนี้ปะอุ้ยตัวเมียด้วยอุ้ยสีขาวโคตรสวยเลยโอ้โหตาแดงอุ้ยอุ้ยเอาอีกตัวปะล่ะเอาอีกตัวปะล่ะน้อง น้องอยากเป็นที่ขี่พี่ปะล่ะฮะอุ้ยแต่เราไม่มีที่ขี่บอลโตนี่หว่า อุ้ยหาใครวะ อ้าว อุ้ยอ้าวมันไปไหนแล้ววะทีเล็กอะ อ้าว อุ้ยกำลังจะจับเลย หายไปไหนแล้ววะ อะไรอยู่วะ เอ้าหมี เอ้าจะบอกแล้วมันหาย ไปไหนแล้ววะ เอ้า แล้วไข่มันขาวๆบินอยู่ข้างบนนะมันอะ อุ้ยทำไมสีขาวสวยจัง โอ้ อุ้ย เสียงใครเดินโอ้ตกใจ เอาทีเล็กหายไปไหนวะ เอ้า มันหายไปไหนเนี่ย หรือว่าอยู่นั่นวะ หรือว่าใช่ไหมเนี่ยมันกัดกับใครเนี่ย นี่มันกัดกับใครไม่ใช่ เอ้าอยู่ดีก็หายเลยวะ โอ้โห ทีเล็กของเราอุ้ยอุ้ยมันกำลังกินมันกำลังกิน อันนี้ เดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ยฮะ ได้เท่าไหร่แล้วอุ้ยห้าสิบละ เร็ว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 กินเข้าไปน้อง เออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ นั่นแหละกินเข้าไปเยอะกินเข้าไปเยอะแบบนี้เออพี่เร็วๆอุ้ยแต่เราไม่มีนั่นน่ะ เรามีที่ขี่มันน่ะใช่ไหม ใช่ไหมน้องอันนี้สีอะไรสีแดงอุ้ยสีนี้ก็สวยนะ อุ้ยอยากได้สีแดงอ่ะ แต่แต่เขียวเอ้ยเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีก็ได้โอเคนะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีนะโอเคนะ อย่าโกรธพี่นะ แต่รีบกินอ่ะกลัวมันมีตัวอะไรมากัดอ่ะ มันมีไหม ไม่มีใช่ไหมแล้วมันไข่ใครตั้งหนาวะน่ะ อุ้ย อุ้ยไข่พาราซอฟไข่อะไรอ่ะ ไข่ใครมันฝังอยู่นั่นน่ะ อุ้ยอยากได้อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเอามาได้ปะ เดี๋ยวขโมยไข่กันไปขโมยไข่ มันไข่ใครวะ อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะมันทำอะไรกันอ่ะ อุ้ยทีเล็กสีดำ อุ้ยสีดำอุ้ยเอาทีเล็กตาย เอาเอาทีเล็กตายอุ้ยอุ้ยขโมยไข่อุ้ยเทเลเบิร์ดนี่ ขโมยไข่ขโมยอุ้ยขโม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 ยต้องขโมย อุ้ยขอเนื้อ ขอเนื้อได้ปะนี่อุ้ยเอ้า เอ้าที่จริงเราเอาไปชุบได้นี่ทีเล็กสีดำอุ้ยอะไรอยู่วะ ทีเล็กสีดำเอาไปชุบได้ลืม โอ้ไม่น่าเลยมันเอาไปแล้วว่ะ อุ้ยเก็บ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 เออแองกิโลโอ้ยไข่ใครไม่รู้ไปก่อน มันยังมันยังเหลืออันนั้นมันปะ ไม่เหลือนี่ใช่ปะ โอ้โหไม่เหลือเหลือแต่ขาทีเล็กอ่ะใช่ปะ เนี่ยไททันโอ้อะไรวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่งไม่ยุ่งโอ้อะไรวะสีมันออกจะสวย ถ้าจะเอาไปชุบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาอยู่แถว อะไรก็ได้แถวหิมะอุ้ย มานี่สวัสดีครับมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมามามาโอ้โห อุ้ยมามา มากลับบ้านกันปะ อุ้ยแต่ว่าพี่ขอได้ปะเออขอนี่คืนนะโอเคนะเจอกันที่บ้าน ไปน้องเจอกันที่บ้านเรา แต่ว่าขอขโมยไข่กันดิไข่เยอะมากแถวเนี้ย เนี่ยเนี่ยไข่ใครวะไข่เทอร์รี่เบิร์ดปะ นี่ไข่ใครอุ้ยเทอร์รี่เบิร์ดไข่เทอร์รี่เบิร์ดไข่พาราซอเอาหมดเอาหมด เอาหมดต้องเอาหมดโอ้นี่ไข่อะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้ไข่อันนี้นี่ นี่ไข่เททันดอนเอาอีกเอาอีกเอาเอาเอาไข่มาเออ มันนี่อุ้ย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 อย่ามายุ่งดิอย่ามายุ่งดิเรามายุ่งอ่ะโอ้โอ้ขอโทษครับอย่ามายุ่งกับผมครับ ผมขโมยไข่แป๊บเดียวเองครับโอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ยเยอะจังวะอุ้ยอันนี้ไข่ใครอ่ะแกลิมิมัดโอ้โหแกลิมิมัดก็เอาเอาหมดอะจังวะเนี่ย เอาหมดอะ เฮ้ยอันนี้ใช่ของเราปะเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม เฮ้ยออกไปดิอันนี้ใครอ่ะบอนโต้บอนโต้พี่ครับพี่ช่วยผมหน่อย ช่วยตีมันออกไปดิ ช่วยตีมันออกไปดิฮะไอ้พวกนี้เนี่ยเยอะเหลือเกินโอ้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  โอ้พี่บอลโต้ครับพี่บอลโต้ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยบอลโต้ตีมันมันตีผมอ่ะ ตีมันดิตีมันเออแบบนั้นแหละเออเก่งมาก ดิบดิตีมันดิ ฟาดมันหางฟาดมันเออแบบนั้นแหละมาดิ มาดิกูมีพี่อ่ะกูพี่กว่ามาแน่ พี่ครับพี่เก่งมากครับนี่เป็น passive นี่เป็น nature อันนี้เป็นเป็นอ่ะเป็น high อันนี้เป็น low โอเค ขอบคุณมากครับพี่ครับ เอ้าแล้วนกเราไปไหนวะ เอ้านกหาย เอ้า เดี๋ยวตามหานกก่อน อ๋ออ๋อนกอยู่นู่นนกอยู่นู่นลืมว่าขี่ไปโอ้เดี๋ยวมันหนักเลยตั้งนานอะ โอ้ยหนักหนักด้วยด้วยโอ้หนักผมหนักครับโอ้โหหิวน้ำด้วยหลีกไปดิไอตัวเมียนะฮะ โอ้ตัวเมียใช้อะไรไม่ได้เลยต้องเป็นตัวผู้ ไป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 อ้าว คือฝนตกเรากินน้ำฝนเหรออยู่ดีเมื่อกี้ฝนตกแล้วมันอยู่ดีมันก็แบบว่าน้ำเต็ม อะไรของมันวะ จริงว่าอันนี้เรากินน้ำฝนได้ด้วยเหรอ เอ๊ะใครมันตีเราใครมันไอ้นี่เอาตายอันนี้เอามาดิ มาดิยิงมาสิยิงมาสิฮะจะไปกัดเพื่อนเราทำไมมาดิ แล้วก็อย่างนี้เราก็ต้องไอ้นั่นก่อนสิ งั้นเราก็ต้องคาพี่ขี่มันบอนโต้คาโน่ไปแล้ว เราเอาทีเล็กด้วยดีป่ะ ที ที อะเล็กอะเล็กเฉยๆมันมันเล็กเฉยๆนี่หว่า อุ๊ย เฮ้ย อันนี้ไม่เอา เดี๋ยว เรายังไม่เอา บอนโต้ B R O N T O เอาตัว N สิ ตัว N น่ะ กดตัว N T O บอนโต้ นี่เหรอ ไม่หกสิบสาม แล้วก็ยังไงอะ ครับที่ไหนครับ ตรงเนี้ยนะ ไหนบอนโต้อะ คาโน่ บอนโต้ โอ้โห ชายนี่โคตรเยอะ อุ้ย เหล็ก เหล็ก สามสิบสอง อุ้ย เหล็ก สี่สิบ แต่เรามีแค่เนี้ย เรามีเหล็กไม่พอทำไงอะ พี่ครับ พี่ครับ ผมมีเหล็กไม่พอครับ ทำไงครับ ทำไงไม่รู้ขอนอนก่อน มาเช้าแล้ว ถ้าเราหาเหล็กเหรอ มันหาจากนี่ได้ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อุ้ย นี่ไง นี่ไง เหล็ก เหล็กเท่าไหร่อ่ะ เหล็กสี่ อุ้ย แต่ถ้าเราเอานี่มาขุดล่ะ อุ้ย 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 หนัก หนัก ช่วยด้วย หนัก หนักครับ โอ้ย หนัก หนัก หนักเนี่ย เดี๋ยว มันหนักอะไรวะ อย่าบอกนะว่าหนักไข่ มันหนักอะไรนักหนาเนี่ย หืม กินไปก่อนดิ กินไปก่อน กินไปก่อน หนักไข่ โอ้โห ไข่บอนโตหกสิบโล นี่ครับ พี่ เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ไอฮีโร่ ขอบคุณครับ นี่ แบบนี้แหละมันค่อยดี เอ้า แล้วพี่เขาเดินช้าจังอะ พี่ครับ พี่มีสร้อยทองมั้ยเนี่ย อ๋อ มี มี ฟาร์มไป ลุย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  ฟาร์มกัน ฟาร์มกัน มา ไหนดูดิเป็นเหล็กเท่าไหร่ อู้ สามร้อย อุ้ย อู้ จะหนักเกินอะ หนักเกินอะ แต่ว่าขอโยนได้ไหม เราต้องโยน เฮ้ยจะ เอ้า ไม่โยนวะ ต้องโยนแบบนี้ เฮ้ยจะ นี่ โยนมา ไปไหนแล้วอะ ไอ้เก็บได้ปะเนี่ย เก็บ เก็บสิ เก็บสิ เก็บถึงมาเนี่ย เออ แล้วก็โยน โยนอีก โยนอีก โยน เฮ้ยเจ้า โอ้โห นี่ต้องแบบนี้ มา อึ๊บ เออ แล้วก็เผา เผา เผา เผาไป โอ้โห ที่เผาเหล็ก เดี๋ยวเนื้อนี้เรา เออ เนื้อนี้เอาไปได้ปะ เอาเนื้อไปแล้วครับพี่ครับ อันนี้ทิ้งทิ้งไปดิ ทิ้งทิ้งไปดิ เออ เอา พอเผาไป น้องเนื้อน่ะ เผาเยอะ แล้วก็อันนี้เหรอ โอ้โห ไม่ได้กินเลย กว่า งั้นเราไปจับที่ ที่ ที่ฝ่าไม้กันปะ ไอ้กวางอะ ไป เราไปจับกวางกันดีกว่า เราต้องชุบเว้ย เพราะว่าเราขี้เกียจมาก ขี้เกียจการหา เพราะว่าถ้าเราบอนโต้คือฟาร์มเบอร์รี่ใช่ปะ ฟาร์มเหล็ก อ่า ฟาร์มเหล็ก ฟาร์มคิตตัน ฟาร์ม obsidian อันนี้ฟาร์มหิน อันนี้ นี่น่าจะต้องปล่อยละ เพราะป้าน่าต้องปล่อยหนูนะ โอเคปะ ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ แต่ว่าขอ ขอ take all ก่อน เออ แต่ว่าอันนี้ไม่เอา ขอบคุณนะ ที่ อุ๊ย ของเต็มอะทำไงวะ ของเต็มอะเอ้ย พี่ขอขี่ได้ปะอืม ขอขี่ก็ลงนี้ได้ปะ เอาลง อุ๊ย ไม่ลงฝั่งนี้สิ ลงอีกฝั่งนึงอะ อยากลงฝั่งนู้นอะเออ เราฝากใครได้บ้างเนี่ย เอ้ย ฝาก ฝาก เออ ฝาก ฝากให้หมด โอ้โห พันสองเลยเหรอ เอาฝากให้หมดอ่ะ ฝาก ฝากครับ นี่ฝากไข่ด้วย เอาไข่ไป แล้วก็ เอ้ย พี่ พี่ขอ ขอสร้อยทองคืนนะครับ ขอสร้อยทองคืนนะครับ ขอนะ ขอคืนนะ โกรธกันนะ จะต้องปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติละ บ๊ายบาย แล้วเราก็ งั้นสเตโกเราก็ต้องปล่อยแล้วสิ หรือว่าไม่ต้องวะ ไม่ต้องปล่อยนะ เพราะว่ามันก็มีวอนโต้แล้วอะไป งั้นเราคงต้องมุ่งสู่เสาสีเขียว งั้นถ้าเรามีเสาสีเขียวแล้ว อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่มีเสาสีเขียว มีกวาง เราก็ต้องย้ายไปนู่น เอาบอนโต้ไปเคลียร์ เราก็ต้องฟาร์ม เราก็ต้องออกแบบบ้าน แต่บ้านนี่ทุกคนอยากโดนไหม หรือว่าไม่อยากดูหรือว่าให้แบบตัดจบไปตอนที่เสร็จเลย เอาไงดีครับ เอาเอาเอาเป็นแบบเอาเป็นแบบ time speed อะเอาแบบเร่งความเร็วเร่งความเร็วแล้วก็แบบว่าให้มันดูแบบเร็วๆว่าเออสร้างยังไงเป็นมาไงโอเคได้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  ไปขอจับกวางก่อนถ้าเราไม่จับกวางเราไม่มีมันเรียกกวางปะวะ ไม่ใช่กวางปะอุ้ยอันนี้มันจะหยุดบินทำไมนะหืม ไม่ใช่กวางปะมาพร้อมละนี่ลงมาละ มาเรามาจับกวางกัน ไหนไหนไหน ขอดีๆนะกวางขอดีกวางกินอะไรวะ อย่าบอกนะต้องไปเอา เบอร์รี่ใหม่กะ ไม่เอาอะ นี่มา นี่ใช่กวางวะเนี่ย ลืมดูแล้วเนี่ยลืมอ่านด้วย ปึ๊บปื๊ด ปึ้ง ใช่กวางปะ เอาแล้วเราทำไงอ่ะอุ้ยอุ้ย มันทำอะไรอ่ะ คือเราต้องจับไงอ่ะ เอานี่เหรอ หลับปะหลับไปสิเอาหลับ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  เอา ก็มันก็เอาเอาเอา เอ้ยเอ้ยเอาเราเอาเบอร์รี่อย่างนี้ก็ได้นี่หว่า เอาอะไรวะ เก็บมาเก็บมา เอาเรามีเบอร์รี่เหลืองเนี่ยใช่ปะ หรือว่าเราไม่มีเอาเราเก็บไปแล้วโอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวขอเก็บเบอร์รี่แถวนี้กันแค่นี้มันพอปะวะ มันพอปะ เดี๋ยวขออีกสักแป๊บหนึ่ง มันเหมือนมันมีน้อยนิดนึงอ่ะมันต้องใช้เบอร์รี่รวมๆกันโอ้เอาแล้วกันนะมามามา กินคูณสิบห้าไปก่อนเลย เหมือนเดิมสูตรเดิมนี่คูณสิบห้าไป นี่เอาไปครับ เบอร์รี่เดี๋ยวให้กินรอแป๊บมาเราก็กินคูณสิบห้าปึ๊บเอาเบอร์รี่ไปเบอร์รี่ไปเอาไปให้หมดเลยหมดเลยเอาไปให้หมดเลยเอาไปทุกสีอ่ะเอาดูดิไม่ได้กินกินดิปึ๊บ เอามา เอ้ยนี่มาแล้วแล้วอันนี้ขี่ได้เลยไปอ่ะ อันนี้ขี่พี่ขี่หนูเลยปะฮะ โอ้โห ดูดิดูขนดิโคตรสวยดูขนดิ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมุมนี้มันต้องมุมมันต้องมุมกล้องนี่มันต้องมุมแบบนี้ดูดีดูโอ้โหขน ขนดำคลับ โอ้โหดูเขาเขาสีขาวจั๊วเลยว่ะอือหือ ไม่คิดไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอตัวที่สวยขนาดนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับอืมซูมเข้าไปในตาดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ อือหืออุ้ยสีสวยจริงสีสวยจริง เอ้ยเอ้า เมกาเอ้ามันชื่อว่าเม เมกาโล อ่ะเมเมกาโล อ่ะเมกาโลแบบเนี้ย สามสิบเองเหรอ เมกาโลดอนเมกาโลซอรัส อันนี้เมกาโลมันชื่อว่าเมกาโล เซลอสเหรอ มันคือกวางอ่ะจะมิตี้อีกแหละ โอ้ไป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 บ้านกัน เจอที่บ้านนะเดี๋ยวพี่เรียกไปนะมาถึงบ้านแล้วเว้ย ถึงบ้านปุ๊บอันนี้ได้เท่าไหร่แล้วอ่ะได้สามสิบเหรอมันก็ได้เยอะนะแต่มันเท่าไหร่แล้วเนี่ย มันค้าไปได้บ้างเนี่ยอุ้ยหนัง เอาหนังไปดิ เราขาดตัวอะไรวะ เมกาโลเซลอสอ่ะ แล้วบอนโต้อ่ะ แล้วบอนโต้เราอ่ะ อุ้ยบอนโต้หนังไม่พอ เอ๊ะหนังไม่พอหรอเมกาโลเซลอส งั้นเอานี้อ่ะ งั้นเราไปหรือว่าเราต้องไปหาไอ้นั่นวะ เฮ้ยงั้นเราเรียกมันกลับมาก่อนเดี๋ยวเรียกมันกลับมาได้ปะ เมกาโลเซลอสนี่เราก็ request มา โอเคมารีกลับบ้านมานุกอุ้ยมาแล้วเอ้า อะไรเนี่ยอ๋ออุ้ยนึกว่าอะไรเอา นึกว่า raptor ไข่โอ้โห มาแล้วก็ที่ขี่มันดิเอาที่ขี่มานี่ที่ขี่มันใช่ปะ ใช่ไหมไม่รู้ลืมอ่านด้วย แล้วก็ขี่หนูขี่ดิอุ้ยใส่สร้อยทองด้วยโอ้โหนี่โคตรเท่นี่สร้อยทองมันแบบเป็นสีดำได้ไหมเนี่ยอุ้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 ย พอมายศอือหือเอ้า เอ้ามันไม่ได้ฟาร์ม wood เหรอ มันฟาร์ม thatch เหรอ เอาอะไรวะอยากได้ wood อ่ะมันตัวอะไรฟาร์ม wood ดีอ่ะมันฟาร์ม thatch อ่ะเนี่ยถ้าเรื่องฟาร์ม thatch ไอ้นี่มันก็ฟาร์มได้ไม่ใช่เหรอสเตโกอะสเตโกก็ฟาร์มได้ไม่ใช่เหรอไหนดูดิสเตโกก็ฟาร์มได้ thatch อ่ะเนี่ย แล้วตัวอะไรฟาร์ม wood วะฮะ สีสวยอะแต่ หนูพี่พี่พี่ไม่จับไปได้ปะเนี่ย เดี๋ยวขอไปดูดิโอ้เน็ตก็ช้าไม่ลงมาดูมาละ แล้วก็ไปหาคาโน่กันดีกว่าแต่เราต้องวิ่งจริงเหรอ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมากัดกันทำไมอ่ะ อุ้ยงั้นเราต้องช่วยดิอุ้ยมันอุ้ยมันเป็นแก๊งเลยนี่วะ เอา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 ไปไหนจ๊ะฮะไปไหนจ๊ะมาเป็นแก๊งเหรอ มาเป็นแก๊งเหรอเราอ่ะจะไปไหนมาดิ มาดิเข้าหัวโอ้โห เข้าหัวเน้นๆเข้าหัวเน้นๆ อุ้ยงั้นเราก็ต้องไปหา มันชื่อเลยวะ โอ้มันชื่อคาโน่งั้นเราก็ต้องไปหาคาโน่ไปหาหนัง โอ้หาหนังมาเพื่อไปขี่บอนโต้ โอเค ได้แผนแล้วไปลุยมาแล้วพี่คาโน่พี่คาโน่พี่คาโน่ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมโดนอะไรไม่รู้ไล่กัดมาเนี่ยโอ้ยขึ้นมาดิมาดิจะขึ้นเนี่ยจะขึ้นอ่ะจะขี่ขึ้นขี่อ่ะ โอ้ยอะไรวะ ลงมานี่ดิ follow อ่ะ follow มานี่ เร็วมานี่เร็ว เร็วเร็วมาเร็วเลยเออมันขึ้นไม่ได้น่ะ stop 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 เออไปลุยมันจะได้เวลาหาหนังกันละ โอ้โหดูเสียงเดินนี่ตุ่มต่ำตุ่มต่ำ ไม่อยากนึกภาพเลยให้เป็นทีเล็กนะ ไหนพวกไหนมันห้าวๆวะมาดิ ให้มันห้าววะ ไอ้พวกนี้ไม่ห้าวหรอกมันไปห้าวแถวไอ้หนองบึงอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เทเลเบิร์ดป่ะ อุ้ยอันนี้สะดาวอุ้ยสีสวยจังสีดำอ่ะ อุ้ยชอบชอบชอบ สวัสดีครับขอได้ปะ ฮะถ้าเรากัดแบบอันเนี้ยมันจะแรงปะปึ๊บ โอ้โหตายตายแบบนี้ตายบอกเลยโอ้โหโคตรแรง ทำไมได้หนังมันน้อยจังอ่ะ นี่หนังอะไรหนึ่งร้อยเหรออันนี้ไปกินใครมันอ่ะ ฮะคือซี่โครงของใครวะ ไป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  หาหนังต่อไหนพวกไหนเขาห้าวมานี่ดิหืม พวกไหนมันห้าววะฮะเฮ้ยอันนี้ขอได้ปะขอกินนะขอกัดดิปั๊บโอ้โหคำเดียวเท่านั้นแหละอุ้ย อุ้ยใครเอาจระเข้ มาสิมาสิอืมมาสิเอากัดไม่โดนกัดไม่โดนมาสิมาสิฮะเข้ามาดิ โหดนักหรอ มากลัวใครที่ไหนอ่ะ คนอุ้ยอันนี้อ๋อนี่กบมันไม่ทำร้ายเรา อ่าเราเราจะยึดว่าใครไม่ทำร้ายเราก็คือ ใครกัดกูวะ ทำไมกูติดพิษอ่ะ ทำไมผมติดพิษอ่ะ เอาเอาอ๋อไอ้คีบไอ้ไอ้ฆ่าปลานี่หว่าฮะมันจะเอาว่าไอ้ฆ่าปลานี่หว่า มันชอบใช่ไหมไปฆ่าปลาดีๆไม่ชอบเนี่ยฮะ หมดแล้วเหรอ แค่นี้นะ โอ้ไม่เห็นห้าวเลยว่ะไอ้พวกจระเข้ เอ้ยเอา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 มาสิมาสิเอาเอาเข้ามาเอาเข้ามาอุ้ยได้เลยอ่ะได้เสื้อผ้าอุ้ยทำไมตัวนี้ขาวจัง ทำไมหนูขาวจังคะ อืออุ้ยขาวเลยแต่มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ เราไม่รู้ด้วยมันทำอะไรได้ไอ้ตัวนั้น โอ้เอาไปขี่เล่นเฉยๆมั้ง อุ้ยนกบินผ่าน มันคือนกว่ามันคือตัวอะไรอ่ะ โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอามาละไม่อ่ะมันไม่กัดเราไม่กัดเราก็เลยยุ่งกับมัน เอ้าหมดแค่นี้นะไม่เห็นมีพวกห้าวเลย ที่ตอนเราวิ่งมาจระคงจระเข้เพียบเลย หมดแล้วใช่ไหมอุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไงเอานั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเอากัดไปสิกัดไป นี่พูดยังไม่ทันขาดคำพูดยังไม่ทันขาดคำ มีป่ะเอามันมาแล้วเอามันมาให้กัดถึงที่เลยมาสิ มาให้กัดถึงที่ขอบคุณนะหมดยังอุ้ยมันมืดอ่ะเออเออนั่นก็แบบนี้เอาหมดยัง เอาเอามาสิมามามากัดหมดอะ กัดหมดอะกัดกัดหมดนี่นี่ นี่เอาเอากัดไม่โดนโอ้ มาเนี่ยกัดไม่โดนอะมันกัดไม่โดนอะนี่นี่โอ้โหเรากัดแรงมากกว่าหกร้อยก่อน โอ้โหโหดจังวะ ไปได้เวลากลับบ้านหนังน่าจะพอละเฮ้ยดูดิดูมันดูมันว่ายน้ำเนี่ย บุ๋ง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 ดำน้ำได้ปะ ดำน้ำไม่ได้ปะอ๋อเป็นที่ตื้นอยู่ไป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 ไหนว่ายน้ำดิ ลงว่ายน้ำโชว์เขาดินี่เป็นไง ละลาละลาบ้านไปไหนวะ ลืมบ้านตัวเองกันน่ะ อุ๊ยอ๋อเล่นน้ำเล่นน้ำเย็นเย็นเย็นไป ละลาละลาละลาละ ว่าทำอะไรกันวะ เอ้าคาโน่สู้อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไม่ได้จะยุ่งกันเนี่ยหืม อันนี้อะไรอ่ะอ๋อขอนไม้โอเค โอ้แต่เสียงมันดังอ่ะเสียงเท้ามันดังมากเลยนะ ไปเราว่ายน้ำเล่นดีกว่านะ ถ้าเรา มันจะเป็นไรปะถ้าเราไปลึกๆอ่ะ อึ๊บดำน้ำโอ้โห โอ้ดูเราดำน้ำเนี่ย กลัวเนี่ยไม่กัดหมดอะ มาเด้ อันนั้นตัวอะไรอ่ะอุยฉลาม วันนี้เจ็ดฉลามอยากเป็นพวกเราป่ะ เป็นพวกเราเปล่ามันแบบว่ายเล่นทำไมเนี่ยอุ้ยเมกะโลดอนอุ้ยอุ้ยไม่อยากยุ่งเขาแหละ มันยังโหดอยู่อืม แต่เราก็โหดกว่านะโอเคปะ มามาถึงบ้านแล้ว มาแสนสุขนี่ขึ้นบ้าน ตึมต่ำตึมต่ำ คำรามได้ปะ นี่อุ้ยเอ้ามันทำอะไรวะ คำรามเนี่ยงอ งอคำราม โอ้ยลงนี่ว่ะ ขอบคุณมากนะเก่งมากลูกเฮ้ยป๊าป๊าขอหนังก่อน เออที่เหลือหนูเอาไปเลย โอ้โหดูดิเนื้อเพียบ ป๊าป๊าขอหนังอุ้ย หนักอีกแหละ มันหนักเลยนักหนาวะโอ้ นี่บอนโต้อะ ไหนมันโต้เอานี่คาโน่ เมกาโลซอรัสบอนโต้เออนี่ไงบอนโต้นี่ครบเรียบร้อย แล้วอันนี้อ่ะโอ้โหเหล็ก เอ้ยเรามีเหล็กเท่าไหร่วะ เหล็กในตัว มันหนักเลยนักหนานะหึแต่เดี๋ยวเราขอเคลียร์นี่ก่อนอ่ะอันนี้เก็บเก็บ เอาไว้กินเอาไว้ปลูก โอ้ยเยอะจังวะ อุ้ยอุ้ยคาแรคเตอร์ ขอนะคาแรคเตอร์นะฮะขอนะ เอ้ย ก็จะโอเคนะ แต่ว่าอันนี้เราน่าจะต้องปลดประจำการละ พี่ต้องปลดประจำการหนูนะ unclaim bye bye อีกสิบห้านาทีก็น่าจะไปเกิดใหม่ละ อันนี้ก็ด้วย อันนี้ก็น่าจะ unclaim นี่ unclaim ด้วยอ่ะ มันใส่สร้อยทองปะเนี่ย มันได้ใส่ปะ อันนี้คือ อ๋อ มันหรือมันหรือมันเอากลับมาแล้ว อ๋อ เอากลับมาแล้ว อันนี้ อันนี้ก็โอเคนะ เอาเอาเอามาดิ ไอ้คอมปี้ แต่อันเนี้ย อันนี้เอาไงดีอะแต่ดูก่อนนะ ดูก่อน ดูก่อน ขอดูก่อน ขอคิดก่อนว่ามันจะเอาไง โอเคนะ นี่ไอ้โอ้โห มันฟาร์ม wood ไม่ได้อะแล้วตัวอะไรมันฟาร์มได้ปะหรือผมจำผิด โอ้ แย่จัง เดี๋ยวบอนโต้กลับบ้านเนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวบอนโต้กลับบ้านเออ เรียกบอนโต้กลับบ้านกัน บอนโต้ บอนโต้ นี่ บอนโต้ แล้วก็นี่ quest อ่า กลับบ้านมา ใครมันเดินวะ อ๋อ มันก็ไม่ไปจริงๆนะไอ้มอช็อปตัวเนี้ย ไม่ไปไหนจริงใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวกลับบ้านมาดิลูก ป๊าป๊าให้อภัยแล้ว อุ้ยมาแล้วอ่ะ ไหนวะ อุ้ยนี่ไง สวัสดีครับ อือหือ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยเนี่ย พี่ใหญ่เนี่ยฮะ กลายเป็นพี่ใหญ่คนใหม่แล้วนะเราอ่ะสวัสดีน้องๆด้วยนะ มา เอาที่ขี่มานะ พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่ฝากปกป้องน้องๆด้วย แล้วก็ใส่อันนี้ อ่า ใส่นี้ด้วย เออ โอ้โห ไหนบัดลองนี่ เดี๋ยวเรามาซิ่งกันเนี่ย โอ้ พี่ใหญ่ก็เดินช้า อือหือ พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่ลองฟาดทีดิ ปึ๊บ อือหือทั้งแพท อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เราจะรวยเบอร์รี่กันแล้วเว้ยทุกคน เราจะ เราจะรวยเบอร์รี่กันแล้วฮะ เราจะรวยเบอร์รี่กันแล้วหืมไอ้ เราจะรวยเบอร์รี่วะเราจะรวยเบอร์รี่ เอาอีก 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 อืมเอาอีก นี่ โอ้โห ได้เวลาไปเคลียร์บ้านนะที ไป หรือว่าเราจะไปเคลียร์บ้านเลยวะ แล้วเราค่อยขนของ แล้วเราขนไงของ หรือเราสร้างเรือดี สร้างเรือดีปะเราไม่อยาก request ไปอ่ะ แต่ว่าเราก็ต้องขี่ไปไปมามาสิ ใช่ไหม หรือเรา request ไปเลย แล้วของอ่ะ ของ เออว่ะ เราจะเอาของไปยังไงวะ ของแถวบ้านอ่ะ หรือว่าเราต้องไปหาเอาใหม่ก็ได้ เออ ไปหาเอาใหม่ก็ได้แล้วกัน ไป เดี๋ยวเราไปเจอที่บ้านใหม่ เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้ตัวอะไรมาบ้าง เราได้บอนโต้กับไอ้กวาง เนี่ย พี่ลงมานี่ดิ พี่มาถ่ายรูปคู่นี่ อยากถ่ายรูปคู่อ่ะ ถ่ายรูปคู่กันอ่ะ แล้วมันจะถ่ายรูปคู่กันไง ดูดิขนาดมันต่างกันมากเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวขอยืนตรงกลาง ขอยืนตรงกลางด้วย นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ถ่ายรูปดิ พวกอยากรู้มันเป็นไงอ่ะ ไหน เดินหน้าดิ นี่กว่าจะได้มุมถ่ายรูป เอาละครับทุกคนครับ ขอบคุณคนที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ เราได้บอนโต้แล้วก็น้องกวางมา แต่ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรฟาร์มไม้ได้ หรือว่าไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ บีเวอร์วะ ไอ้บีเวอร์ไอ้ฟันเหยินๆแหลมๆอ่ะ ฟันเหยินๆสองซี่ข้างหน้า เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์บ้านกัน part หน้า เดี๋ยวเราไปเคลียร์บ้าน อาจจะ ไปจับตัวฟาร์มไม้มาก็ได้ เดี๋ยวไปเคลียร์บ้านแล้วก็ ออกแบบบ้าน แต่ว่าบ้านอ่ะอาจจะแบบเร่ง speed ดูเพราะว่ามันจะค่อนข้างนานนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ